เราอะค่ะจะไม่เปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่นเลยนะคะ เราเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะคุณค่าของแต่ละคนเนี่ยค่ะมีไม่เหมือนกันแล้วก็มีไม่เท่ากันด้วย และคุณค่าของ ที่เรามีเนี่ยบางทีคนอื่นก็จะเทียบคุณค่าของเราไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าแต่ละคนนะคะมีรูปแบบเฉพาะของคุณค่าของตัวเองนะคะ ซึ่ง หาได้เฉพาะตนเท่านั้นค่ะ แล้วก็คนอื่นก็ไม่สามารถจะมีแบบเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเทียบคุณค่าของเรากับคนอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเราอะค่ะจะเปรียบเทียบกับตัวเราเมื่อวานนี้ค่ะ มันก็ยินดีนะคะที่เราจะเปรียบเทียบได้ เพราะเราจะได้รู้ว่าเรา โตขึ้นจากเมื่อวานนี้แน่นอน และสิ่งที่เราต้องจดจำไว้มากๆก็คือเราจะไม่เปรียบเทียบกับใคร เพราะคุณค่าของแต่ละคนก็มีเฉพาะตัวของแต่ละคนนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ว่าให้เราอะค่ะ รู้จักคุณค่าของเราให้มากพอและไม่เปรียบเทียบกับใคร และแค่นี้ค่ะ มันก็คือความสุขที่คุณค่าเรา ประมาณไม่ได้เลยค่ะ Love love.